กับสบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เพื่อสุขุสุคน พบกับซองน้องมินนี่คือเก่าคือเดิมพี่น้อง อืม แดดเปียงเปียง หนูน้อยยังบ่ทันมาแต่โรงเรียนอยู่พ่อกำลังไปเอา เฮาแต่งผ้าขาวถา แทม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  บ่มีหยังหลายดอกตำมักแตง ตำแตง ต้มกระดูกกระดูกขัดกระดูกแหน่ กินข้าวอยู่ หน้าบ้านของเก่าพี่น้อง ลมหอดบ่เข้ามาฮ้อนฮ้อน แต่งผ้าขาวถาอันนักเรียน พ่อกำลังไปหับ ปาตู้ อย่าโซลีลาได้เลย
โชว์สเต็ป
อย่าไร ป้าตำอันนี้จนคลายเครื่อง
ตอนแรกไปคือเก่า
อ้าว
คือนานเลิกแท้หน่อย
ลงตะแลงบ่เด่น
สบาย คือนานเลิกแท้
เดี๋ยวพอไปฉากแบตก่อนจ้ะเจ้าหน่อยไป อันนี้นี่
ฮะ
เนี่ยนี่
ตรงเฮียนนี่แบตมันอยากเบิดเลย
เป็นที่นี่ที่อันสิอย่างนี้นั่นนะ
สบายดีพี่น้อง แล้วก็มาแต่หับลูกสาวพี่น้องเอ้ย มาแต่รุ่งริ
ป้าตู้แกสินก็ออกทางหัว <laughs> คือเห็ดนั่นน่ะนะ
เนี่ยมันจะอีกที
อ้าตู้ พึ่งมันจะกันที่ลูกไปหยัดลงนั่นนะ
มาบอกแก่
ในคู่ใหญ่
แก่ทั้งรุมมาก่อน
ในคู่ใหญ่คือนานเลิกแท้เขาว่าเขาสิกินก่อนแล้วก็หิวแห้ง
นะ ติ่งเทิงมันแก่เนี่ยกว่าหมู่คนวะ มันจะอันนั้นแน่จักหน่อย
อืมเก่ง
อ้าวแอบพอระบาดนะ
ไปโรงเรียนหอบที่มาเฮือนปันมาแอบกัน
มากุ้ง
ล้างมือด้วยค่ะ
สบายดีไปลุง
นี่เออล้างไงแล้ว ตะลึงตึงตัง
สบายดีพี่น้อง
คือเหลือมเธอ
สบายดีสุขสุขคน
อยู่แห้งแล้วบ่อะไร
<laughs> สู่มองสู่บอลพี่น้องเอ้ย
นั่งถามบางคืนคือนานเลิกแท้เลย
อืม
เด็กน้อยก็อยากเข้าแต่ว่า
สิบเอ็ดโมงกว่าไปได้ เก้าสิบเอ็ดโมงก็เลิก อื่นมาสั่น
ยามเพิ่นถ่ายกินแกงมาใหม่
อื่นมอบของขวัญให้ครูว่าสั่นเออเป็นทากิแกน้อยแม่น
เมื่อเอิญวันที่ยังคือสิเหมาะไวแท้
วันที่ห้าพอวันที่เจ็ดถือวันอัน เสาร์
เช้ากันเลือดไปจันทร์ก็เนาะ
บอ มอบโลด มาพี่น้องมาบ่ลายใจห่างเบิดสุขุสุขคนเด้อพี่น้องเด้อ
ให้น้ำ ลูกสาวยังไปเอาน้ำ เอาทอดหน่อย
เอาวะ
เอาน้ำเอาจะ
บ่ลืม
กินแล้ว นั่งลง
ก็กินนมเนาะเนาะ
กับข้าวห้ากับตอนนี้แหละ
กินนาเขาดิ แซ่บ
เดี๋ยวไปลุงกินข้าวน้ำน้อย
อืม ไอ้สั้นแล้วบ่หรอกคนเก่ง
มากิน
ตำแตง ต้มซีนบ่นะ
มาเขาจะให้ จะเอาตอนมันบ่
แซ่บๆน้ำกันพี่น้อง
นั่งนี่ดิ นี่อวยหนาเขามา
ฝนก็คือสิเบิดแล้วแหละบาดเนี่ย
อืม
พี่น้องหลายเลยเนาะ โอ้ มีแต่คนยังมาส่งเขากินให้พี่น้องเอ้ยกี่กี่กี่อยู่ ตลาดน้อย
คอยอยากคือกระปุ่นแซ่บ
หึ
อืม
มาใช่อีโม่งหรือเปล่า
สุดละสิบบาทเลยเนาะบ่ลอย
สิบบาทก็ว่า
สุดละสิบบาทแซ่บ
มาอื่นอย่าลืมเด้อ
ชื่ออันของขวัญให้กูนะ พอดีซื้อดีโด้พอดี อืมแซ่บพี่น้อง มันกินเฮิงแล้วคักขนาดตำแตงกันเลย
อย่าจำแห้งแล้ว อย่าจำแห้งแล้ว
อืม มันก็นอนตึมนกเลย
อะไรอีนายอันนี้
มา กินข้าวกินข้าว อ่ะมันเขา อืม มาคักแค่น
เอาบ่สินคะ
ตำแตงถาวะจนตำแตงจะคลายเครื่อง <laughs> ก็ไปนั่งเฮิงเติบ นั่งแล้วแล้วก็ไปจ้องอียะอีกยันว่ามันของ ผูกใส่ห่มอยู่ยันมันของตากแดด
บ่จำน้อย
จับเลย
ต้มกระดูก เหลือแต่วัง บุญอันนั้นเลยไม่น้องเอ้ย บุญห่อเขา
อืม บ่ละ พูดให้หน่อย เมื่อเนาะ
อืมพองหมดเลยจะได้
โอ้ย
เอาไปมือ ไปอย่ามาเขากล้องนะ <laughs> อย่าลา อย่าลาไง นั่งลงนั่งลง นั่งลง
อยากบอกกระปุดวะ โอ้
อย่าบอกเขาบุญ
รักยำเลย
เล่นแบบเก่าแล้ว
ระวังแต่ลูกบดนะลูกเอ้ย
อับเก็บ
อืม อืม ไม่น้อยจุดจัดเลย คักคักคัก แมงวันหลายไปหน่อยเลย
ตายเลย
อืม จอดครับ ไม่ใช่เลี้ยวไปเห็นเฮา บางกกอัน คุณ อืมเก่ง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 
ไม่อยู่ครับ
บริหิวไปได้บ่ลูก เจ้าบริหิวเขาแห้งไปได้บ่
อยู่ฮะ
หิวหิวเยอะ
ไม่ใช่
ผมนั่ง
อะไรดาราจะเอามาเสา
<laughs> มีดำใช่ไหม หมดจักเลย
โอ้ยงามนี่
เฮ้ย
<laughs> กินน้ำพี่น้องเอ้ย ก็เอาจอกมา คนหน่อย
คนเฒ่า
คนเถาหน่อย
จะเอาไปย่ำขามันนะ
เอาเนี่ยนั่นบ่ลูก <laughs> สลับกันบ่ อุ้ย
เป็นไงวะบอก
จักเสียงอีแม่มาแล้ว มาเด้อ เอิ้น
เอาติ๊บข้าวลงมาบ่เบิดบ่
เอิ้นแกงหน่อไม้
มาจกให้ก่อนนะไปกินแกงหน่อไม้
ไปแล้วละ เอาไปแล้ว
ไพ่แกงไหม
อย่าหวาน
อืม
เอาเอิ้นมาเด้อมาเด้อ
กินแล้วจะกินตำแตง
ก็
เอาเกลือเลยนะ อืม เกลือวางสวยนะวางห้ามัดจะเลี้ยงวัวนะ
อะไร เสียจะได้ค่ะ
อะไรของหมู
อืม
ต้องใช้เราเกลือหมูแล้ว เจ้าก็จะเกลือหมูอยู่บ่เลยอย่าเลี้ยงหมูเยอะ เอาไปยังจะบ่เลี้ยง
อยากเลี้ยงแต่ว่ากันอยากอ่ะแล้วมันสุดขนม
อืม อืม
พึ่งนะอืม
เจ้าเลี้ยงนะจ๊ะ พึ่งรถเลี้ยงหมูนะพึ่ง
แต่ว่ามันจะเคาะมันจะบ่
อืม ให้เจ้าแล้วไปกู้น้ำลงเห็น
นี่กูเองเงินขายไก่ยัง
<laughs>
<laughs> มันเห็ดของหมู
อย่าไปยังให้เที่ยวแล้วก่อน ก็จะไปเอาเลี้ยงหมูอย่าง เอาเฮ็ดตัวแรงคือเก่าหนูหน่อยวะ อืม ครับครับครับ มันเย็นยังบ่ลูก อืม ตรงนี้พี่น้องเอ้ย
กินบ่
อืมแบบนี้จะข้าวอ่อนอีก
ว่า อ่ะ
ครับครับ
ก็เราสิได้กินกับปุ่น
ดาราหน่อยบ่รู้เว้ย โอ๊ต อืม ขี่ไปเองเด้อมาแรงเด้อขี่รถไฟฟ้าไปเองเด้อ หึ
จะไปทำให้เรา
ขอไปส่งอีกละ
สามโมงก็เลย
สามโมงแล้วเลิกบ่ล่ะ
เขาจะเกลือกันเลย
อืม
ไปอิ่มเลยเนาะ
อืม
กินแล้วยังกินแล้ว เขายาย
ขอกระยาเหือนนะ
มันมีบองตอน
สำหรับคลิปนี้เอาไว้ชั้นนี้ก่อนพี่น้อง ขอบคุณขอบคุณหลายๆพี่น้องปกไปสุขุสุขคน ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกคอมเมนต์พี่น้อง อยู่ดีมีแห้งสุขุสุขคนแซ่บคักขนาดมือนี่ สำหรับคลิปนี้สบายดี